ในทางพระพุทธศาสนานีท่านจำแนกสิ่งที่ทำได้ยากไว้สามประกาศมีนักบวชนอกศาสนาคือทำทุกขาทักกะไปถามพระสารีบุตรว่าท่านสารีบุตรผู้เจริญอะไรคือสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในในโลกนี้ท่านก็บวชการบวชบวชมัญญากวชทนี่ก็ยากอย่างที คือคือมันยากที่กิเลสมันไม่ชอบถ้ากิเลสมันพอใจมันก็ตายเปราเรื่องไม่อยากแต่บวชพระบวชเนรดูสิทุกวันนี้วัดกำลังจะร้างลงร้างลงเพราะว่าการบวชมันยากคนไม่อยากบวชทีนี้พวกเราก็ได้ทําสิ่งที่ยากแล้วบวชเป็นพระเป็นเนรบวชเป็นแม่ชีพ่อขาวแม่ชีบวชชั่วคราวก็ถือว่าทาสิ่งที่ทาได้ยากบวชห้าวันเจ็ดวันนี่ ทำได้ยากบางคนก็ได้วันเดียวบางคนตั้งใจอย่างที่สุดได้สองวันไม่ไหวยากตายทุกข์หรือเกินบวดนะแต่ที่นี่ยังมีอีกสิ่งที่ยากกว่านั้นทำผู้ขาทะกะถามต่อว่ายากกว่าบวชมีไหมมีคืออะไรคือการพอใจยินดีในการบวชบางคนเข้าข่มใจบวชตามประเพณี บวชแล้วไม่พอใจไม่ยินดีแต่อดทนพอให้มันหมดวันหมดเดือนไปหมดคอดหมดเทอมไปบางคนไม่พอใจไม่ยินดีแต่บวชตามใจปรารถนาของพ่อของแม่แต่พอบวชแล้วเกิดความยินดีเกิดศรัทธาทีหลังแล้วก็บวชไปเรื่อยอย่างนั้นเรียกว่ามีบุญเก่าที่ส,สั่งสมไว้บุญใหม่ได้เพิ่มเติม การยินดีการพอใจในการบวชคือไม่อยากสึกนั้นน่ยยากยิ่งกว่าการข่มใจมาบวชใหม่ๆพกเรามานี่บางคนตั้งใจจะเอาเจ็ดวันพอามาบวชแล้วพอพิ่งปฏิบัติธรรมเห็นว่าเป็นเรื่องทนทุกข์ทรมานตาตื่นดึกลุกเชา้าชั้นข้าวสินข้าวไ้าย ตามมีตามเกิดอดทนต่อความเรียกร้องต้องการของกิเลสตัณหาตนเองไม่ได้ก็หาเรื่องหาเหตุหาผลขอลากลับบ้านกลับท่องทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่เป็นที่จิตใจเขาอยากจะเป็นอย่างนั้นเขาตั้งใจมาจริงจรแต่ไม่รู้เท่าทันกิเลสตัณหามายาสาไถของมันมันเป็นอย่างนั้นจึงเรียกว่าการพอใจยินดีในการบวชไปเรื่อยๆยากยิ่งกว่าการ บวชที่ข่มใจให้บวชแรกทาผู้ค้าทัากกาก็ถามต่อว่ายากยิ่งกว่าการยินดีการพอใจในบวชนี้มีอีกไหมพระสารีบุตรบอกว่ามียากยิ่งกว่าการพอใจยินดีในการบวชนั้นมีแน่ถ้าพอใจยินดีในการบวชนั้นยังไม่ดีพอหรอกมันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ยากกว่าถ้าทําสิ่งที่ยากกว่าได้ทั้งสามอันมันก็สมบูรณ์คืออะไร คือการปฏิบัติธรรมต้มควรแก่ธรรมซื่อตรงต่อธรรมอันนี้ยากกว่าการบวชนันๆพูดถึงตรงนี้ท่านทั้งหลายอาจจะพอนึกอ,ออยขออภัยนะบางท่านอาจจะบวชตั้งแต่เป็นเนรจนเป็นเจ้าคุณนะครอาจจะไม่เคยตื่นมานั่งสมาธิตั้งแต่ตีสองจนตะวัน ทานข้าวเวลาเดียวตอนบ่ายตอนตอน4โมง5โมอาจจะไม่เคยปฏิบัติคำเท่ากับโยมมาบวชที่ผ่านนี้เลยก็มีนะยกคุณบางองนะแต่ท่านก็อยู่ของท่านได้เพราะว่าไม่ได้ทําอย่างนี้มันสบายถ้าเกิดวันดีคืนดีครบเกณฑ์หรือบังคับมาด้วยให้มาทําอย่างนี้ดีไวดีอาจจะไม่ถึง7วัน บวชมาแต่น้อยจนแก่ไม่เคยลำบากฟาน,นี้อาจจะลาติขาบวชไปเลยก็ได้แม้ถ้าบวชลำบากอย่างนี้ลาจะบวพวกเรามาท,ทําทีเดียวพร้อมกันเลยสามอันว่าการบวชยากเราก็บวชแล้วการพอใจยินดีในการบวชยากยิ่งกว่านั้นเราก็คมใจฟื้นใจยินดีการประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งลำบากกว่านั้นเพราะต้องไปทวนกระแสกิเลสตัณหา มันก็เลยลำบากขึ้นกว่าเก่าเราก็ได้ทำการบวชของท่านทั้งหลายชั่วระยะสั้นๆอาจจะมาว่าได้กำไร